สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี FC ของคอกควาย น้องอุ้ยเด้อค่ะ ทางช่อง YouTube เนาะพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 3 กรกฎาคม 2568เด้อค่ะ ลูกควายเข้าจำนวนมากเด้อพี่น้อง เกือบ 30 โตเด้อค่ะ มื้อนี้มีที่เด็ดก็มีของถูกก็มีค่ะ มื้อนี้นี่เริ่มต้น 1,000 กว่าบาทเด้อพี่น้อง ของถูกก็มีของงามก็มีค่ะ ของงามๆก็มีเห็นบ่คะนี่ นี่ของงามๆก็มี ของถูกก็มีค่ะ ผู้ใดมักของถูกเอาไปเลี้ยงไปท้อมก็มีเด้อพี่น้องสำหรับพิกัดที่ตั้งฟาร์มเด้อค่ะ อยู่บ้านหนองคูขาดตำบลหนองคูขาดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามเด้อค่ะ เดี๋ยวพาเบิ่งของถูกเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ของถูกเด้อค่ะนี่ตัวผู้กำพร้าเด้อพี่น้องลูกป้อนเด้อค่ะ ตัวนี้ 1,800 บาทเด้อค่ะ 1,800 บาทมาค้นเอาเองเด้อค่ะ นี่ กินหญ้าเป็นเด้อพี่น้องนี่กินหญ้าเก่งเด้อค่ะนี่ 1,800 บาทเด้อค่ะนี่ มาค้นเอาเลยตัวผู้ เชื่องๆกินเก่งประกันตำหนิเด้อค่ะประกันตำหนิให้นะคะ 1,800 บาท สีตัวแม่ ตัวแม่นี่ตัวแม่อีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้ตัวเมียตัวน้อยเดี๋ยวไปละ ตัวเมียนี่ ตัวเมียเด้อค่ะ ตัวนี้ 2,300 บาทเด้อพี่น้อง 2,300เด้อค่ะ ตัวเมียสวยๆเด้อค่ะกินเก่งประกันตำหนิคือเก่าพี่น้องนี่ 2,300ไปละ ตัวเมียเด้อค่ะ 2,300มื้อนี้มีทุกราคามีทุกรุ่นเด้อพี่น้อง ตัว 3,000 กว่าก็มี ผู้ใดมักโตดีๆงามๆก็มีค่ะ อันนี้เป็นตัวเมียรุ่นนี้นี่ราคา 4,500เด้อค่ะนี่ 4,500มีหลายโตเด้อค่ะ ราคา 4,500อันนี้คือไซส์เดียวกันเด้อพี่น้อง 4,500ผู้ใดบ่มักงามแต่ว่ามักไปขุนตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้ราคา 3,500เด้อพี่น้องตัวเมียเอาไปขุนใส่หญ้าอ้วนมามีกำไรแน่นอนค่ะนี่ ไปแล้ว 3,500เด้อพี่น้องตัวนี้ ตัวเมีย อันนี้ที่เด็ดอีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้เป็นที่เด็ด นี่ ตัวนี้ที่เด็ดเด้อค่ะนี่ตัวนี้ ตัวนี้เจ้าของเพิ่นว่าเป็นลูกเก่าเจริญมานะค่ะ นี่เบิ่ง คอตันจื้อลือค่ะพี่น้องนี่ คอตันจื้อลือนี่ตัวนี้ สวยๆหน้าสวยๆเลยค่ะ เบิ่งอัตลักษณ์ครบๆตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องเด้อพี่น้อง ตัวนี้ 5,000 บาทเด้อค่ะ 5,000 บาทเด้อพี่น้อง ไม่รวมส่งเด้อ เดี๋ยวมีคนทักมาถามหาลูกช้างอุดรหลาย มื้อนี้ได้ลูกช้างอุดรมาเด้อพี่น้อง โตบักใหญ่ นี่ ตัวนี้บอกเลยว่าเด็ดค่ะ ลูกช้างอุดรเด้อค่ะ ผู้ใดถามหานี่ โตดีแฮงพี่น้อง โตใหญ่เลยค่ะนี่ ตัวนี้ ลูกช้างอุดร เดี๋ยวพานำเบิ่งค่ะ เดี๋ยวพานำไปเบิ่ง นี่ ลูกช้างอุดรเด้อค่ะ ตัวนี้ เบิ่ง เบิ่งหน้า เบิ่งตา เบิ่งอัตลักษณ์ เบิ่งคอ เบิ่งโตพี่น้อง โตดีเลยค่ะ ลูกช้างอุดร อายุประมาณ 6 เดือนเด้อค่ะ 6 เดือน โตบักใหญ่หนึ่ง นี่ ตัวนี้ 7,500 เด้อค่ะ 7,500 ไม่รวมส่งเด้อพี่น้อง โตดีๆ เลยค่ะ ยังบ่ทันได้สนตะพาย เดี๋ยวซื้อสนตะพายเขานี่เป็นตัวใหม่เด้อค่ะพี่น้อง ไปแล้ว ลูกช้างอุดร 7,500 โทรไว้ได้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ เดี๋ยว มีหลายแฮงเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ ตัวนี้ก็ 4,500 4,500 มีหลาย 3,900 3,900 ก็มีเด้อค่ะ 3,900 ก็มีหลายตัวคือกัน นี่ตัวผู้ ผู้ 3,900 อันนี้ตัวเมียค่ะ ตัวเมียตัวนี้ก็ลูกพ่อดีเด้อพี่น้อง เบิ่ง คอใหญ่ๆ ตัวนี้ 5,500 เด้อค่ะ 5,500 นี่ สวยๆ 5,500 ตัวนี้เจ้าของบอกว่าเป็นลูกของบิ๊กเบิร์ดเด้อค่ะ บิ๊กเบิร์ด อายุประมาณ 5 เดือนเด้อค่ะ 5,500 สวยๆ เด้อพี่น้อง บ่ได้หา ก็สิพาเบิ่งอีก มีหลายโตเด้อค่ะ มีหลายโต มีหลายราคา มื้อนี้เข้าหลายแฮงค่ะ มาเบิ่งมาเลือกหน้าคอกก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักตัวผู้นี่ ตัวผู้ ตัวผู้ ตัวผู้หล่อๆ ตัวผู้หล่อๆ เห็นแต่ดากอะ ตัวผู้ 5,000 เด้อค่ะพี่น้อง 5,000 บาทนี่ ตัวผู้สุดหล่อ ตัวผู้หล่อๆ 5,000 บาท ตัวใหญ่ๆ เอฟๆ เลยค่ะนี่ เบิ่ง หมาดดีๆ 5,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดกำลังหา ตัวนี้ก็สาวสวย ตัวนี้ก็ 5,500 บาทเด้อค่ะนี่ ตัวนี้เชื้อดีพอดีคือกันเด้อค่ะ เบิ่งโตเบิ่งตนเลยพี่น้อง มักตัวใดแคปหน้าจอไว้ แอดไลน์ ทักไลน์มาตามเบอร์ด้านล่างเด้อค่ะพี่น้อง สอบถามได้ เพราะมันมีหลายราคา เริ่มต้น 1,800 บาทค่ะมื้อนี้ 1,800 บาท 2,300 3,900 4,500 5,500 6,500 7,500 ก็มีค่ะ เบิ่งนี่ตัว 3,500 ตัวดำๆ นี่ จั่งซี้ตัวผู้ ผลดีๆ จั่งซี้เนี่ย 3,900 ค่ะนี่ ตัวใหญ่ๆ นี่ 3,900 เด้อพี่น้องเด้อ มีหลายราคาค่ะ อาจสิให้เบิ่งบ่เบิดเด้อค่ะพี่น้อง บางตัวก็จำราคาบ่ได้ แต่ว่าทักมาเดี๋ยวเช็คราคาให้ค่ะพี่น้อง ตัวนี้ตัวเมียค่ะ ตัวเมียตัวนี้ 4,500 เด้อค่ะพี่น้องนี่ 4,500 สวยๆ สวยๆ เลยค่ะ 4,500 ตัวนี้ก็ตัวดีอีกตัวหนึ่งค่ะเบิ่งคอ บ่ทันได้ล้างขี้ซื่อเด้อพี่น้องตัวนี้6,500เด้อค่ะนี่6,500ตัวดีแฮงค่ะตัวบักใหญ่ ล้างขี้ออกเป็นตัวใหม่เด้อค่ะนี่6,500เด้อ ผู้ใดสนใจ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ มาเบิ่งตัวจริงได้อยู่บ้านหนองคูขาตำบลหนองคูขาอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามเด้อค่ะ สวยทุกตัวค่ะ สวยทุกตัวราคาน่าเลี้ยงเลยค่ะพี่น้อง ราคาน่าเลี้ยงเลยค่ะ โดยเฉพาะลูกช้างอุดรตัวนี้ คักอีหลี คักอีหลีค่ะนี่ลูกช้างอุดรนี่ นี่ค่ะ นี่ลูกช้างอุดรนี่คักอีหลีพี่น้อง โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ